สวัสดีครับ ร้านไก่ทอดบ่าวเบียร์ท่าพนมนะครับ ผมวันนี้ก็เปิดร้านแล้วนะครับตอนนี้ก็เร่งทอด ตอนนี้ก็ทอดครบหมดแล้วนะครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นโครงไก่นะครับไม่ว่าจะเป็นอ่าน่องติดสะโพกนะครับ วันนี้กรอบๆชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับ แล้วก็ปีกบนนะฮะแล้วก็ตามด้วยปีกเต็มแล้วก็น่องนะครับ วันนี้อากาศ แดดร้อนร้อนนะครับนี่เลยฮะบรรยากาศรอบๆวันนี้มีผู้ช่วยนะครับจำเป็น <laughs> ผู้ช่วยจำเป็น
ครับผมสวัสดีครับ
เดินทางมาแต่ไกลเลยนะครับนะฮะน้องบูมนะครับ
ครับสวัสดีครับผม
บูมน้อย ร้อยเอ็ดนะครับ
คุณมาละเอียดครับผม
เดินทางมาตั้งแต่แต่เก้าโมงเนาะ
เก้าโมงครับอ่ะ
มาฮอดนี่ก็ประมาณสิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดโมง
หาโมง สิบเอ็ดโมงครับ
สิบเอ็ดโมงนะครับ
ครับผม
อันนี้มาแต่อำเภอเลืองนกทา
เลี้ยงนกกระทาครับผม
ปกติเนี่ยขายอ่ายำ
ขายยำครับ
แต่วันนี้ปิดร้านนะครับ
มาขายไก่ คือไว้คืออยู่ในเนาะมัน
คือ แต่วันนี้ปิดร้านนะครับ เพิ่นอยากมาลองขายไก่ทอดพี่น้องเอ้ยคนอีหยังอยากมาลองเบิ่งเอ้ามื้อนี้ลองได้ครับวันนี้นะฮะก็
ครับ ครับผม ครับเต็มที่ครับ
เป็นกำลังใจให้น้องบูมด้วยนะครับ วันนี้ก็ก็จะมาลองขายไก่ทอดนะครับแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะไหวไหม
ครับ ครับ
นะฮะจะเหนื่อยไหมจะขายทันลูกค้าไหมนะครับ
ครับ
วันนี้ก็ต้องมาติดตามกันช่วงอ่าเย็นๆนะครับบาเบียก็จะไลฟ์สดที่อ่าช่องอ่า YouTube บาเบียท่าพนมด้วยนะครับนะฮะ
ครับผม
โอ้ยำแซ่บๆเลยแม่แซ่บไปเลยกินมายำยำไปกินวงเว้นนี่น้ำแมลงยำอีกก็ได้เหนียวมานี่
ไปขายตักร้อยเนี่ย
เฮ็ดยำเบิ่งกับเครื่องบ่หลายปานเนาะแต่ว่าเฮาน้ำเนาะ
ครับ
เออน้ำยำเฮียนมาใส่น่ะเฮ็ดเฮ็ดเองบ่
น้ำยำ น้ำยำทำเองครับพี่
เฮียนเอง
เราขายสูตรด้วยครับ เรามีสูตรครับ
โอ้มีสูตร
ครับ
โอ้ยได้สูตรเด้
ได้เลยได้
ขายแพงบ่สูตรยำนี่
บ่ยาก ฟรีครับสำหรับพี่เบียร์นะครับ ให้ไปเลยครับ โอ้ยแต่ขายไก่ทอดกับบ่ท่าน
ทุกคนทุกคนเป็นพยานนะครับนะ
ครับผม
ฟรีนะครับฟรี
ให้ฟรีให้พี่เบียร์ฟรีนะครับผม แต่ว่าเอาไก่ทอดก่อน
เอาไหมบ่ยากบ่ยากเครือข่ายวันนี้ก็น้องก็มาฝากช่องยูทูบด้วยนะครับนะฮะช่องยูทูบอ่าบูมน้อยร้อยเอ็ดนะครับฝาก
ครับ ครับผมฝากช่องด้วยนะครับ
ฝากไปติดตามด้วยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังทำอะไรครับเนี่ย
อันนี้ก็กำตัดคลิปครับผม
ตัดคลิป โอ้ท้องปลอมมาในข้อน่ะท้องปลอมเด้
บ่ ว่าเป็นของปลอมอยู่บ่
ของปลอม
ของปลอมด้วยเนาะ
เพิ่นได้สิมีเงินมาซื้อของแท้ให้เนาะ
แม่นบ่มีเงินดอก
ไปไปไปจับไป
ของปลอมอะ
เส้นเส้นละร้อยได้นี่เว้ย
เออ
อืมเส้นละร้อยเดี๋ยวสิเอาไปชุบใหม่อยู่พอมันไก่หลอกละ
เออ
โอ้
มันเป็นขั้นข้อแล้วนี่
เอามาฝากเอามาฝากเนี่ยจักสิ
วิดีดี
เออ
ของปลอมก็เอาตัว
ได้ซื้อให้ใหม่ดอกได้ซื้อให้ใหม่ได้ซื้อให้ใหม่ให้
ไปนั่งไปนั่งซื้อให้ตัว
เออ
เออคันลอกก็ได้ซื้อให้ใหม่ก็ได้บ่ยากดอก
ชื่อเห็นบุไม่ได้ครับผม
เออแล้วสิเซอร์ไพรส์พร้อมเฮ็ดคลิปเซอร์ไพรส์
เอาแบบเส้นใหญ่ๆเลย
แม่น
แล้วบตีว่าของปลอมว่า
ครับ
โอ้ยใหญ่ไรกันนักค เอาพอดีเลย
ปลอมบ่ปลอมก็บ่จำเป็นมันก็ใส่ได้คือเก่านั่นแหละ
มันก็สำคัญดอก ของพวก
ใส่โกโก้เนาะ
บอกว่าพวกแม่ไม่มีดราม่าของปลอมนี่เลย
ใส่โก เออเราก็ใส่โกโก้นั่นล่ะแม่ครับ มันก็บ่เป็นหยังดอกของปลอมของแท้ใส่ได้เบิดนั่นล่ะ
เออ
เลยสิรู้น้ำเฮาเนาะ
ใช่ไม่มีใครรู้หรอก ใส่ได้หมดแหละเนี่ยเริ่มคันคอแล้วเดะนี่
เออ
เนี่ย
รอบหน้าก็สิไปซื้อเส้นใหญ่แต่ว่าซุมโจรน่ะมันบ่ได้คิดว่าของปลอมของแท้นะมันปาดคอ
เนี่ย
โย
เอาเลยเดะ
ระวังเด้อแต่เส้นใหญ่ๆอันตรายเด้
ก็เลยบ่ได้เลือกอันเส้นใหญ่ก็เลยเลือกเส้นน้อยๆนั่นนะครับผมแต่ว่าเส้นน้อยเส้นใหญ่ก็ร้อยเดียวคือเก่าแม่นแม่
อา อาๆ
มามามามือหนาซื้อมาฝากในเรื่องเสียงเด้อ
เส้นใหญ่ 150เด้อเอื้อย
เออ
ต้องฝากเงินเพราะว่าบุ๋มบ่ค่อยมีเงินดอกบ่ค่อยพกเงินสด
อืม
ชอบใช้เครดิตอะนะ
อ๋อ
อืม สอบสอบเส้นจั่งซี้นะ
บ่บ่เอาเส้นใหญ่สมีเด้อเอาเส้นน้อยกันเนี่ย
ดีดีเดะเขาสิมาปาดคออืม
ยังเขาปาดคอนะยังเขาปาดคอเอาเส้นน้อยคนนี้
อาคุยกันถือข้อนะแล้วก็ไอ้เตี้ยก็ได้อ้าว
แม่น
ตอนนี้ก็เปิดร้านแล้วนะครับก็อย่าลืมมาอุดหนุนนะครับไก่ทอดบ่าวเบียร์ด้วยนะครับ
ของมีเนี่ยของมีเนี่ย
วันนี้เดี๋ยวเจอกันที่ไลฟ์สดตอนเย็นนะครับประมาณ
ถือใช่ไหม ไม่ถือค่ะคะแนนมีคนซื้อให้
5โมงกว่าๆนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับขอบคุณทุกคนที่ให้การรับชมนะครับ
สินน้ำใจ อ่านี่ได้.